สวัสดีครับ พามาชม เสื้อผ้า หนองรองเท้า ตลาดเซวันทั้งมือสองและก็มือหนึ่งมือสองครับ สองเป็นนะครับ สาวครับอ๋อ วันนี้วันที่ วันนี้วันเสาร์ที่สิบ สี่มิถุนายนหกแปด โอ้โหใหญ่ที่สุดในอีสานแล้วเนี่ย ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วครับ โอ้โหอย่างใหญ่ เซฟวันมีหลายๆโซนนะครับ อาหารนี่โอ้โหสามสี่ห้าโซนสุดยอดใหญ่ด้วย ส่วนอาหารเสื้อผ้าก็มีหลายโซนเลยอันนี้มือสองกับมือหนึ่งมือหนึ่งก็ถูกมือสองหรือมือหนึ่งลองดูห้าสิบบาทเสื้อชั้นใน ครับเสื้อชั้นในห้าสิบบาท น่องรองเท้าครับ ต้มต้มต้มโหของผู้หญิงเล็กน้อย เฮ้ยไม่ต้องดูอย่างมาก ผมเดินขี้ขานเดินครับ ครับวันนี้ก็ มีการประชุมครับ โอ้หลากหลายอันนี้ไม่ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> นู่นเต็มเลยสุดลูกลูกตากี่ไรไม่รู้ สามตัวร้อยดูสามตัวร้อย อันนี้มือสอง หมวกก็มีครับ โอ้เดี๋ยวผมเดินล็อกกลางนะครับเดินล็อกกลาง เที่ยว ถุงน่องรองเท้า ตัวละร้อยครับกางเกง เสื้อร้อยห้าร้อยยี่สิบบาท เสื้อยีน นี่เพชรแหวนกำไลตุ่มหู <laughs> ช่างร้อย สองร้อยสามร้อย เกงช่าง ชุดนอนญี่ปุ่นเต็ม โอ้ยนะครับบรรยายไม่ถูก ใหญ่แท้ๆเอามาชมครับ ใครไม่เคยมาต้องมาครับ นี่รองเท้า โอ้คนมากๆวันนี้มันนี่ฝนไม่ตกนะครับ ฝนเยอะ ดูเมฆ เมฆก็มีทำท่านิดนึงแต่นู่นนะครับ นี่เคสตัวทรงโทรศัพท์ เสื้อผ้าเต็มครับ เนี่ยของมือสองหกสิบบาทสองตัวร้อย สิบบาทสองตัวร้อย โอ้โห ถูกอะ เขียนคิ้วเขียนปากลิปสติก โอ้ คนหลายไหมครับถูกอะ มากแท้ นี่ล็อกเดียวนะครับมีเป็นสิบสิบกว่าล็อก ล็อกนี่ก็ยาว ยาวสักสามสี่ร้อย ของใหม่ นี่ตัวละเจ็ดสิบเก้า ครับ นี่กำลังรองเท้าซื้อสองมือหนึ่งเต็ม ซื้อ โอ้ นี่เสื้อผ้ามีหลายโซนครับ ผมเดินล็อกเดียวแล้วกัน นี่ ต่อไปจะเป็นของกินของกินก็หลายโซนสี่ห้าโซนโซนต้องไม่ใช่น้อยใหญ่หมู ของมือสองดูของมือสองของมือสอง นี่ของกินครับ นี่ของมือสอง ของมือสองเนี่ยเดี๋ยวว่างมาขายของ ครับแคมครับ จะขายของเนี่ยล็อกละร้อยบาทนะ นี่ล็อกนึงครับ ประมาณสองเมตรล็อกละร้อยบาท ร้อยบาทมาจองสามโมงเช้าเลยครับ มาจองสามโมงเช้า ขอโทษครับ ของของเมียมาขายกับกระเป๋า
ไปห้องแรมบีบีบีไปด้วยนะ
ครับ ผมชอบเด็กหน่อย สวยสวยสวย สวยครับเนี่ย original เลย ครับมาดูกันด้วยครับ กับข้าวหอมฉุยเลยครับกับข้าวข้าวน้ำ ของมือสองนะครับมือสองมือหนึ่งของของเล่นนะ มันยาวโพดครับผมเดินนี้อันนี้ส่วนทาง ทางเซฟวันเลยทาง เซฟวันทางครับ เซฟวันนะทางแมคโครโซนอาหารโซนอาหารมันมีหลายโซนนะครับ โอ้ของอย่างมาก โซนอาหารครับ นี่คนอย่างมากครับ โอ้ นี่โซนอาหารครับ โซนอาหารของมือสองเสื้อผ้านะครับที่พาเดินชมนะ แต่แบบนี้มันจะมีเป็นห้างนะห้างก็มีเยอะแยะครับ ดู อ่าเซฟวันเนี่ย ผ่าน แพร่ครับทุกคนนั่ง ของกินเต็มครับ ของกินเพียบเลยครับ ไฟมันนี่ครับวันนี้ไฟมัน โคราชไฟมันครับ ผมเดิน เยอะครับ พามาชม เซเว่นเส้นนะต่อไปอันนี้เป็นห้างร้านนะครับห้างร้านมีบิสโก้ด้วยมีที่ถอนฟงถอนฟัน บิสโก้นะครับเซเว่นเส้น นู่นอาหารอีกโซนหนึ่ง นู่นอย่างมากครับ โซนอาหารที่กินครับ โอ้เยอะครับ เซเว่นเส้น แล้วก็มีร้านค้าแว่นตาสถานียา บิสโก้ อาหารฝั่งนู้นโอ้โหอร่อยครับนะโซนนู้นเยอะมาก ผมจะพามาเดินชม จอดรถก็มีของเด็กเล่นกัน งานไพรมันนะครับ จะมี ของเด็กๆครับ อุ้ยโคมไฟ โอ้ โอ้มีโคมไฟด้วย โอ้ครับ ต้นการแสดงอาหารการกิน วันนี้แอนอรดีแอนอรดีมาแอนอรดีมาครับ